สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
พนักงานตรวจแรงงานได้ให้บริการรับคำร้องลูกจ้าง ให้คำปรึกษา คำแนะนำ และตอบข้อหารือเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน แก่นายจ้างและลูกจ้าง จำนวน สิบแปด ราย
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กอรมนสระแก้ว นำโดยว่าที่ร้อยตรีกิติวัฒน์ยิ้มย่อง
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้วและพนักงานตรวจแรงงาน ตรวจคุ้มครองแรงงานและตรวจความปลอดภัยในการทำงาน
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริกา
ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอเมืองสระแก้ว
รและสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเปลี่ยนชื่อหน่วยงานก
อำเภอวัฒนานคร และอำเภออรัญประเทศ จำนวนสิบเอ็ดแห่ง และได้บูรณาการร่วมกับนิคมอุตสาหกรรมสระแก้ว
สลไม่เสื่อมคลาย
ตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน สถานประกอบกิจการในนิคมอุตสาหกรรมสระแก้ว
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
ผลการตรวจพบว่า สถานประกอบกิจการบางแห่ง ปฏิบัติไม่สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
คือไม่มีทะเบียนการจ่ายค่าจ้าง ทะเบียนลูกจ้าง
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
และบริษัทรปภ. พบการทำงานเกินเวลาปกติ
ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
และจ่ายค่าจ้างไม่ถูกต้อง ในส่วนของกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน พบว่าสถานประกอบกิจการบางแห่งไม่แจ้งขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน
พันธกิจที่เรามี ครบถ้วนที่มวลมิตร
ไม่จัดให้มีคณะกรรมการความปลอดภัย ไม่แจ้งข้อมูลเคมีภัณฑ์ของสารเคมีอันตราย
ภารกิจเราสำคัญ
ไม่จัดทำเขื่อนหรือทำนบกั้นล้อมรอบภาชนะ
การทำงานต้องปลอดภัย
สารเคมีอันตราย มีสิ่งกีดขวางเครื่องดับเพลิงแบบมือถือ
สุจริตและโปร่งใส
ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานและพนักงานตรวจความปลอดภัย
ยึดหลักกฎหมายคงมัน
จึงได้มีคำสั่งและติดตามให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป
มีเครือข่ายร่วมกัน สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตรี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
และยังได้รณรงค์ส่งเสริมความรู้ด้านมาตรฐานแรงงานไทยหรือ
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
ทีแอลเอส
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
การจัดทำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีหรือจี แอลพี โรืงงานสีขาว
อง
มยส และได้เชิญชวนสถานประกอบกิจการสมัครเข้าร่วมกิจกรรม สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน และสถานประกอบกิจการต้นแบบระบบการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานสู่อาเซียน ให้กับบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขาสระแก้ว บริษัทเอี่ยมบุรพาจำกัด และบริษัท โปรเฟสชั่นแนลเวสต์เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบกิจการเป็นอย่างดี และได้แนะนำมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร่วมด้วย
อย่าลืมกดติดตามเราได้ที่ เฟซบุ๊ก และช่องทาง ยูทูบของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้วนะคะ
พันธกิจที่เรามี ครบถ้วนที่มวลมิตร ภารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัย